ซอยเขาอันเก็บของ <laughs> Are you work You work here?
Yeah.
<laughs>
That's right.
I can scan that for you real quick.
I have a gift card and I have a
Is that a gift card, ma'am?
ฮะ
Is that a gift?
จ้ามีของแค่นั้นละจ้า มีดอกไม้ แล้วก็มีของตามตามที่เห็นเนี่ย แค่นี้แหละ นะ เอ่อเจ็ดสิบเหรียญ เจ็ดสิบเหรียญก็สองพันเนาะสองสองพันหนึ่งสองพันสองพากันมาซื้ออันนั่นจะทำเอ่อ chicken พากันมาซื้อไอ้นั่นไม่มีอันนั้น ไม่มีโยเกิร์ต Greek yogurt ก็เลยมาซื้อ Greek yogurt อย่างอื่นมีหมดแล้ว แต่รวมแล้ว ก็เจ็ดสิบเอ็ดเหรียญนะ จ้า อันนี้จะทำไว้ข้างล่าง วันนี้จะทำเอ่อไก่นะคะ ผักขม แล้วก็ชีสนะคะ Chicken เอ่อ Spinach chicken casserole นะคะ อ๋อ ทำไมอันนี้เป็นแบบนี้ โอ้ยน้ำมันกระเด็นเหรอ โอ้ยตายแล้ว ฉันจะต้องทำความสะอาดนี้ นี่เห็นไหม วันนั้นก็นึกว่าทำความสะอาดเสร็จแล้ว อ่ะนะคะ เราใช้น้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอกแล้วก็ตัวนี้นะคะ garlic salt นะคะ แค่นี้แหละค่ะ คนคนคนเนาะ มือล้างแล้วนะมือนะ อันนี้เราจะเอาไว้ฐานข้างล่าง จะได้มีกินคู่กันไปเลย แค่นี้พอนะจ๊ะ
It's Bigfoot. Eyewitnesses
ไก่ก็เหมือนกันค่ะ
captured
ไก่ก็เหมือน
uh, a Bigfoot on film.
กัน
They're known as tree peekers, and they're very elusive.
นะคะ เช็ดมือก่อน
But you can see that this
เ ดี๋ยวขวดมันจะเปื้อน
particular one is crouched down behind some trees, which
ไก่ก็เหมือนกันนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย
don't give it much camouflage, but it's that type of behavior that when they feel that they have eyes on them, they'll quickly go into this crouching mode and almost look like
ใส่ตัวนี้นะ คะ เกลือกระเทียม
stump or kind of blend in with the environment around them.
แล้วก็ใส่พริกนะจ๊ะ ใส่พริก
At the end,
พริกอะไร ก็ใส่ไปแล้วแต่ชอบ
whatever this thing was throws a block at the cameraman.
นะจ๊ะ
He doesn't want to engage. He just wants to say, please leave me alone, and I'm gonna throw a rock and make sure you go away.
แล้วก็เดี๋ยวใส่ พริกไทยเนาะ แล้วก็ขยำขยำ อันนี้เราหมักไก่ไว้แล้ว สิบห้า นาทีนะคะ เราก็เอามาลงมาใส่แบบนี้เลยจ้า เราหั่นไก่แบบนี้นะคะ ให้มัน
That leads us to our first Trapper clip of the night,
หั่นแบบไม่ ต้องหั่นออกเยอะ
where we get to see
หั่นแบบนี้ จ้ะ
all the fun Trapper had
เพราะว่าเวลานั้นชีสมันจะได้เข้าไป
with Buck, your stomach, and how much you hate
ได้ ง่ายๆ
things that smell absolutely terrible.
นะคะ
Let's check this out.
แล้วก็เอามาเลแบบนี้เลยจ้า ต่อไปนะจ๊ะ เราก็เอานี่นะจ๊ะ กรีกโยเกิร์ตนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็พาร์เมซานชีสนะคะ แล้วก็นมข้นจืดนิดหน่อยนะคะ อันนี้ปรับสูตรนะจ๊ะ พาร์เมซานชีสนะจ๊ะ ใส่ลงไปแล้วก็คน คนให้เข้ากันนะคะ นมข้นจืดนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ แล้วเดี๋ยวไปใส่พริกไทยนะจ๊ะ ช่วงเราทำนี้เราเตรียมโอเว่นไว้นะคะ สี่ร้อย ฟาเรนไฮต์นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอานี้มา ใส่ไก่เราเลยจ้า
You're an awesome big sis. X O X O Mom. I love some big sis. Kellogg's Rice Krispies Treats.
อันนี้นะคะ สามี request มา คือเขาชอบ เอ่อ เอ่อ เห็ดด้วย ก็เลยเอาเห็ดมาใส่ให้เขาด้วยนะคะ แล้วเราก็จะ
Fun with the Ames team, and I think Trapper might have been behind it.
โรย spinach ลงไปนะคะ spinach นะคะ
Trapper uh, did a little prank
ผักขม ผักขมบ้านเราจะ
with some fan mail here.
โรยลงไปเลย
Here we go.
ตามที่เราชอบเลย อยากกินเยอะ อยากกินน้อยนะ
He set this up.
แล้วก็ที่สำคัญที่เรานะ
What appears to
เราไปเอาสูตรฝรั่งเข้ามานั่นแหละ แต่ว่าเราเพิ่ม
southern part of my property.
ใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยนะคะ จะได้หอมๆ อันนี้เจียวไว้แล้วนะคะ หอม
Sounds credible enough, right? Yeah, yeah, yeah.
Here's the next one. I've noticed rather large footprints in my backyard.
หอมหัวใหญ่ นะคะ
This is from Whitesville, West Virginia.
ก็ใส่ลงไปด้วย
Drew P. Balls.
เนาะ ตอนสุดท้ายนะคะ เราก็โรย Mozzarella นะคะ Mozzarella ชีสนะจ๊ะ ชอบชีสอะไรก็เอามาเลยจ้ะ แต่วันนี้เราทำวันนี้นะคะ เราทำไก่ผักขมแล้วก็ชีส ใส่เลยจ้า ใส่ให้ตามใจชอบเลยจ้ะ ใส่เยอะๆเลย เพราะว่าสามีชอบ
Exclusive Samsung refrigerators at the home of great appliance brands.
แล้วก็ไปเข้าเตาอบนะคะ สี่ร้อย ฟาเรนไฮต์นะคะ สี่สิบห้า นาทีนะจ๊ะ
Home to any possibility.
แล้วแต่เนาะว่าเตาอบใครจะยังไง เดี๋ยวเราเอาพริกไทยนะคะ มาใส่ แค่นี้เสร็จแล้วจ้า ห่อนะคะ ห่อฟอยล์แล้วก็เข้าตู้อบนะคะ สี่ร้อยนะคะ สี่สิบห้านาทีมาดูกันจ้ะ อันนี้สี่ สี่ร้อยองศานะคะ ฟาเรนไฮต์ อ่า ห้าสิบนาที โอ้ my god โอ้ย มันไอมันถูกอันนี้หมดเลย เป็นแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะตัด เดี๋ยวจะตัดให้กินนะคะ ข้างหน้า เสร็จแล้วเสิร์ฟแบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ จะได้เป็นแบบนี้นะจ๊ะ เราไม่ได้กินไง แต่ว่าเสิร์ฟให้เขากินแล้วก็เลยไม่รู้อะ ไม่ได้ตัดให้ดู เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่จะไปเก็บนะคะ บอกอร่อยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้กินอีก <laughs> แต่เราไม่ได้ชิมเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าวันนี้เรากินส้มตำของเราแล้วสวยมาก โอ้ สวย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  โพตุลาเนี่ย สวย beautiful นี่จ้ะ นี่ เห็นไหม เห็นความยาวไหม ซื้อมาผิด ลืมดูความยาว ความยาวมันแปดสิบ อันนี้ความยาวเราเก้าสิบห้า ความยาวนั้นมันแปดสิบสี่มั้ง เนี่ย ก็เลยไปหาดูใน Amazon เนาะ อันนี้ซื้อมาจากจากโลเนาะ แบบว่า ซื้อมา ดีนะหยิบมาสองอัน ซื้อมาความยาวมันอ่ะอันหนึ่งน่ะอันละความยาวมันเท่าไหร่วะแปดสิบสี่มั้งอันหนึ่งอันละยี่สิบสี่เหรียญนะ ได้อันเดียวนะ ได้ได้หนึ่ง ได้ข้างเดียว นี่ ได้ข้างเดียว หนึ่งข้าง หนึ่งชิ้น ซื้อสองมาสองอันก็ยี่สิบสี่ สี่สิบแปดเนาะ เออ อันนี้ความยาวแค่นี้เนาะอืมทีนี้ก็เลย จะเอาไปจะเอาไปเปลี่ยน เขาก็จะคืนเงินให้เรา แล้วก็พับใส่แพ็กเกจแล้วก็ไป ไม่เปลี่ยนหรอก เพราะว่าเราไปหาเจอใน Amazon ก็เลยมาพูดให้ฟัง ใน Amazon เนี่ย ได้สองข้าง ราคาเอ่อยี่สิบสี่เท่ากัน แต่ว่าได้สองมีสองข้างแบบนี้ อันนี้มีรูปเหมือนสองข้าง แต่ว่ามันข้างเดียวไง เออ ก็เลยอยากบอกเพื่อนๆว่า ให้ไปซื้อที่ Amazon นะ นะจ๊ะ ให้ไปซื้อที่ไม่ต้องไปซื้อที่ เหมือนกันเลย คุณภาพเหมือนกันมาละจ้า นี่ออเดอร์มาจาก Amazon มาละเอาอันเก่าลงเอาอันเก่าลง โอ้ยพ่อใหญ่ก็ได้เนาะ
Mm-hmm.
เอาลงแบบนั้นเลยบ่อ๋อ smart อันนี้ก็สิพับใส่ถุงแล้วก็เอาไปคืนอันละยี่สิบสี่ก็สิได้เงินคืนบวก tax บวกอิหยังแล้วก็ยี่สิบสี่กับยี่สิบสี่ก็สี่สิบแปดนะก็ห้าสิบนั่นล่ะอันนี้ก็สิเอาอันใหม่ที่ความยาวมัน อันนี้แพ็คเดียวแพ็คหนึ่งได้สองอันยี่สิบสี่แพ็คละยี่สิบสี่ความยาวมันมันก็คือกันเห็นบ่ See, it's the same.
Yeah, but these are bigger and cheaper, huh?
Twenty-four, yeah, and got two.
Which is the bottom? The small one or the big one?
This bottom,
That's the bottom?
this bottom, yeah.
Okay.
See, have two.
Okay. You want to cut that tag off first?
อืม โอเคอืมเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว อันนี้ได้ความยาว พอดีกันเลยเห็นป่ะจ๊ะ ได้ความยาวพอดีกัน เสร็จละ อันนี้ก็สิเอาไปคืนเขา พร้อมขายได้เลย เอาไปคืนได้ เอาไปคืนแล้วเขาก็เอาเงินให้เรา